อุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี ปลาแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสะแกกรัง ตลาดนัดดังโคกระบือ อุทัยธานีเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ไม่ได้เป็นจังหวัดทางผ่าน แต่ต้องตั้งใจจึงจะมาถึง ที่นี่เป็นเมืองที่เงียบสงบ สภาพพื้นที่มากกว่า 50% เป็นพื้นที่ป่าไม้อยู่ในเขตผืนป่าตะวันตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง มีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก เป็นแหล่งของพืชสมุนไพรตามธรรมชาติ จึงได้รับการยกระดับเป็นเมืองสมุนไพร ที่โดดเด่นด้านการเกษตรวัตถุดิบสมุนไพร ในส่วนของสาธารณสุขมีนโยบายสนับสนุนการใช้ยาจากสมุนไพร ซึ่งมีโรงพยาบาลหนองฉาง เป็นโรงงานผลิตยาสมุนไพรที่ผ่านการรับรอง GMP ทำหน้าที่กระจายยาให้ภายในจังหวัด นายแพทย์ปรารถนาประสงค์ดี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี ได้สนับสนุนงานแพทย์แผนไทย โดยกำหนดให้มีแพทย์แผนไทยประจำทุก PCC ทำให้สามารถเชื่อมโยง ส่งต่อการรักษา และพัฒนางานร่วมกับแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลได้ดีขึ้น ส่งผลให้ผู้ป่วยในชุมชนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง อำเภอลานสัก อยู่ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ 60 กิโลเมตร สองข้างทางมีต้นสักเรียงรายตลอดเส้นทาง ซึ่งเป็นเส้นทางไปสู่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกมากมาย โรงพยาบาลลานสัก เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 60 เตียง ให้บริการตรวจรักษาโรคโดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง ดูแลแบบผสมผสาน ทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกแบบคู่ขนาน ซึ่งผู้ป่วยสามารถเลือกรับบริการได้ตามความสมัครใจ การให้บริการคลินิกเฉพาะโรคใน 4 โรคหลัก คือโรคหลอดเลือดสมอง ไมเกรน ข้อเข่าเสื่อม และโรคระบบหายใจส่วนต้น งานแพทย์แผนไทย เปิดให้บริการสอดคล้องกับคลินิกของแพทย์แผนปัจจุบัน หรือผู้ป่วยที่มีความประสงค์รักษากับแพทย์แผนจีน ก็สามารถเลือกรับบริการได้ เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ป่วย ในส่วนของงานแพทย์แผนไทย วันจันทร์เป็นการตรวจโรคทั่วไป จะตรงกับคลินิกไมเกรน วันอังคารและพุธ เป็นคลินิกความดันโลหิตสูง ตรงกับคลินิกหลอดเลือดสมอง วันพฤหัสถึงศุกร์ เป็นคลินิกเบาหวาน ตรงกับคลินิกข้อเข่าเสื่อม วันพฤหัสถึงศุกร์สัปดาห์ที่ 4 ของเดือน เป็นคลินิก COPD Asthma ตรงกับคลินิกโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจส่วนต้น มีการส่งต่อผู้ป่วยที่ต้องการเลิกบุหรี่ มีการจ่ายยาบ้วนปากกานพลู และยาชงหญ้าดอกขาว เพื่อลดความอยากบุหรี่ นอกจากคลินิกแพทย์แผนไทยเฉพาะโรค 4 โรคหลักนี้ เรายังเปิดให้บริการคลินิกบูรณาการกัญชาทางการแพทย์ ซึ่งมีการส่งต่อผู้ป่วยระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย และเชื่อมต่อลงไปถึงลงเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ คลินิกโรคสตรี ให้บริการเกี่ยวกับอาการประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ อาการปวดท้องประจำเดือน อาการวัยทอง มีการทำหัตถการพิเศษเพิ่ม เช่น การขังน้ำมัน การนวดโกยมดลูก เป็นต้น ด้านการดูแลมารดาก่อนและหลังคลอด แพทย์แผนไทยเข้าไปมีส่วนร่วมในการให้สุขศึกษาร่วมกับคลินิก ANC ระยะหลังคลอด ได้มีการเข้าไปดูแลหญิงหลังคลอดที่มีปัญหาน้ำนมไม่ไหลหรือไหลน้อย โรงพยาบาลลานสัก เปิดให้บริการ Intermediate Care มีการทำงานแบบสหสาขาวิชาชีพ โดยการให้บริการจะมี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การฟื้นฟูและเตรียมความพร้อมผู้ป่วยเพื่อกลับสู่ชุมชน ขั้นตอนที่ 2 การติดตามเยี่ยมบ้าน โดยติดตามเยี่ยมบ้านครั้งที่ 1 ภายใน 14 วันหลังจากจำหน่ายออกจากโรงพยาบาล ขั้นตอนที่ 3 ทีมแพทย์แผนไทยติดตามเยี่ยม และทำหัตถการแพทย์แผนไทยแก่ผู้ป่วย สัปดาห์ละ 1 ครั้งติดต่อกัน 3 สัปดาห์ จากนั้นทีมอสม.หรือ Caregiver เป็นผู้ให้การดูแลต่อเนื่องจนครบ 6 เดือน การให้บริการด้านการแพทย์พื้นบ้านมี 3 คลินิก 1. คลินิกบ่งต้อด้วยหนามหวาย เปิดให้บริการเดือนละ 1 ครั้ง ผู้ที่มารับบริการมาจากบุคคลที่สนใจ และยังไม่อยากรับการผ่าตัด จึงมาขอรับการบ่งต้อ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษา 2. คลินิกสักยาด้วยน้ำมันสมุนไพร เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ผู้ที่มารับบริการมาจากบุคคลที่สนใจ หรือผู้ที่ทำการรักษามาหลายวิธี แต่อาการยังไม่ทุเลา โดยอาการที่มารับบริการสักยามากที่สุด คืออาการไหล่ติด 3. คลินิกหมอพื้นบ้าน นวดน้ำมันสมุนไพรด้วยไม้ไผ่ ให้บริการโดยหมอพื้นบ้านที่มีจิตอาสา ร่วมให้บริการคู่กับแพทย์แผนไทยทุกวันพฤหัสบดี ผู้ที่มารับบริการจะเป็นคนไข้ที่ทางแพทย์แผนไทยเห็นว่า มีอาการรักษาที่ค่อนข้างยาก หายช้า รักษาหลายวิธีอาการไม่ทุเลา จึงให้คนไข้ได้รับบริการหมอพื้นบ้าน เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษา นอกจากนี้เรายังมีปราชญ์ชาวบ้าน ลุงสมเสียน ที่มีองค์ความรู้ด้านสมุนไพร
ผมนะครับแล้วก็ที่แปลงนี้ คือจริงๆก็เป็นแปลงที่รักธรรมชาตินะผมปลูกธรรมชาติมั่งแล้วก็มีพืชที่ขึ้นมาในนี้ด้วยพื้นนี้ประมาณ9ไร่มีสมุนไพรและต้นไม้ประมาณ170กว่าชนิด และต้นไม้ที่ขึ้นเองประมาณ 30% ที่อยู่ในแปลงนี้ แล้วความรู้ของผมก็คือ เกิดจากบรรพบุรุษคือผมเป็นคนที่รุ่นที่4ของตระกูลที่ เป็นหมอพื้นบ้าน คือรักษามานานมากแล้วผมก็คือ มีความรู้องค์ความรู้จากบรรพบุรุษแล้วก็จดจำแล้วก็รักธรรมชาติแล้วก็สมุนไพร แต่เผอิญผมมาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลลานสัก30กว่าปีก็ได้ใช้สมุนไพรต่างๆรักษาผู้ป่วยมาประมาณ30กว่าปี และตอนนี้ผมก็ได้เป็นหมอพื้นบ้านของโรงพยาบาลลานสัก และได้นำสมุนไพรที่นี่ไปใช้ในโรงพยาบาลแล้วก็มีเป็นศูนย์ศึกษา ในศูนย์ต่างๆเช่นมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ม.นเรศวร ได้ศึกษาที่นี่ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของมูลนิธิสืบแล้วก็นวเกษตรของห้วยขาแข้ง ของอำเภอลานสักและตรงนี้ก็คือเป็น แปลงที่ดีใหม่ของจังหวัดอุทัยด้วยนะครับ
งานแพทย์แผนไทยได้ถอดบทเรียนและนำมาประยุกต์ทำยาใช้ในผู้ป่วย เช่น น้ำมันสมุนไพรใส่แผล ทำให้แผลเรื้อรังแห้งและหายได้ไว ส่งผลให้ช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายลงได้ นำไปใช้ในผู้ป่วยที่มีแผลเรื้อรังที่นอนรักษาในโรงพยาบาล และในชุมชนที่เป็นผู้ป่วยพาลิเอทีฟ
การทำแผลคนไข้นะคะ โดยใช้น้ำมันสมุนไพรของกลุ่มแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลลานสักนะคะ ประสบการณ์ที่ เห็นชัดๆเลยเนาะที่เคยทำก็จะมีคนไข้เป็นแผล DM foot นะคะ คนไข้ก็คือมีแผลที่ขาแผลถึงกระดูกเลยเนาะแล้วก็มีกลิ่น แล้วแผลค่อนข้างที่จะมีเนื้อเยื่อหลุดลุ่ยนะคะ แล้วก็แผลค่อนข้าง ดูแย่มากเลย คนไข้ก็คือ คุยกันแล้วก็ ตกลงที่จะยอมร่วมโครงการมาใช้น้ำมันกับเรานะคะ ก็หลังจากการใช้ไปก็คือความพึงพอใจที่ได้รับจากผู้ทำก่อนนะคะ ก็คือผู้ทำก็คือหนึ่ง การใช้น้ำมันสมุนไพรนะคะ เวลาเราลอกแผลออกมาลอกก๊อซสำหรับคนไข้ทำแผลเนี่ย แผลมันค่อนข้างที่จะ ลอกก๊อซได้ง่ายขึ้น ลดการเจ็บปวดของคนไข้นะคะสองสิ่งที่ตามมาคือลดภาวะของเรื่องกลิ่น ปกติถ้าเกิดเราใช้เป็นพวก povidone solution นะคะกลิ่นมันจะค่อนข้างแรงไปนิดนึง พอเราเปลี่ยนมาใช้น้ำมันก็กลิ่นลดลง แล้วก็มีอีกอย่างนึงก็คือ ใช้ในระยะยาวนะคะ เปรียบเทียบจากรูปภาพนะคะ คนไข้แผลค่อนข้างฟูเร็วขึ้น เนื้อเยื่อเต็มเร็วขึ้นนะคะ ส่วนข้อซักถามที่ถามคนไข้ว่าระดับความพึงพอใจในตัวคนไข้คนไข้รู้สึกพอใจมาก เพราะว่าใช้ระยะเวลาอันสั้น เราทำเปรียบเทียบกันขาสองข้างนะคะ กับการเปรียบเทียบกับ Povidine Solution ข้างของเราเนี่ยก็คือที่ใช้น้ำมันก็ค่อนข้างที่จะหายได้เร็วกว่าฟูเร็วกว่านะคะ ลดการอักเสบลดบวมและคนไข้ก็พอใจเรื่องของการลดการเจ็บปวดจากการลอกก๊อซออกจากแผล ก็มันจะไม่แห้งติดเหมือนโพวิดีนมันจะมีเหมือนเราเป็นคล้ายๆวัสลีนก๊อซอะค่ะมันก็จะค่อนข้างดีหน่อย ลดการเจ็บปวด คนไข้พึงพอใจแล้วก็ผู้ทำพึงพอใจค่ะ
ด้านการทำงานร่วมกับชุมชน เครือข่ายมีการพัฒนาศักยภาพ Caregiver และอสม.ที่เป็นแกนนำด้านการแพทย์แผนไทยอย่างต่อเนื่องทุกปี ทั้งด้านการดูแลตนเอง ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง การทำยา การรับประทานอาหารให้เป็นยา แล้วนำไปสู่การดูแลผู้ป่วยในชุมชน ผ่านโครงการดีๆที่ได้รับการสนับสนุน โดยเทศบาลตำบลลานสัก และองค์การบริหารส่วนตำบลลานสัก
เทศบาลตำบลลานสักนะครับได้มีการ ทำกิจกรรมทำโครงการร่วมกับกลุ่มงานแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลลานสักหลายโครงการนะครับล่าสุดก็โครงการใกล้บ้านใกล้ใจแพทย์แผนไทยในชุมชนนะครับมีการมาออกหน่วยดูแลผู้สูงอายุนะครับ ในวันจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุของเทศบาล แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับมีการอบรมให้ความรู้กับอสม.และผู้สนใจแล้วก็ CG นะครับตรงนี้สำคัญมากเลย คือว่าผู้อบรมเนี่ยสามารถใช้องค์ความรู้เนี่ย ไปดูแลผู้ป่วย Long Term Care ที่อยู่ในชุมชนนะครับตรงนี้ ได้สอบถามความพึงพอใจของทั้งผู้เข้าอบรมแล้วก็ผู้ได้รับการบริการ ได้ทราบว่าอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมนะครับตรงนี้ก็ต้องขอบคุณกลุ่มงานแพทย์แผนไทยนะครับสิ่งที่คาดหวังนะครับสิ่งที่คาดหวังก็คือว่าอยากจะให้มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องอีกหลายๆปีต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะสร้าง ทีมงาน ในระดับชุมชนได้อย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็จะทำยังไงให้ ผู้คนในชุมชนเนี่ยมีองค์ความรู้ไปดูแลนะครับไปดูแล พี่น้องในชุมชนทุกช่วงวัยเลยไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยทำงานหรือวัยผู้สูงอายุต่างๆตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีนะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คืออยากจะให้สร้างมาตรฐานนะครับสร้างมาตรฐานเรื่องการแพทย์แผนไทยเรื่องการนำเสนอต่อสากลเนี่ยให้ดีขึ้นเพราะเราคาดหวังว่าเราจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็น ผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับแล้วก็นอกจากส่งเสริมสุขภาพแล้วเราก็จะส่งเสริมด้านเศรษฐกิจในชุมชนต่อไปนะครับก็ต้องฝากประเด็นนี้ไว้ด้วยขอบคุณมากครับ
จากที่ได้ไปอบรมเรียนรู้เรื่องพืชสมุนไพร ก็ได้รับความรู้มากมาย แล้วก็เอาความรู้บางอย่างเกี่ยวกับพืชสมุนไพรกับฟ้าทะลายโจร เอามาปลูกในบ้านของตัวเอง เพื่อเป็นยาสามัญประจำบ้านของตัวเอง ในกรณีที่เราเจ็บป่วยเป็นไข้หรือว่าเจ็บคอเราก็จะกินฟ้าทะลายโจร เป็นยาเป็นเบื้องต้นก่อนก่อนที่เราจะ ดูแล โดยการที่ไปหาหมอก่อนที่จะไปหาหมอ แล้วก็แนะนำให้ในคนในชุมชนปลูก แล้วก็เอานำมาใช้ต่อไปค่ะ
Caregiver และอสม.มีการลงเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง บริการวัดความดันโลหิต สอบถามอาการเจ็บป่วย มีการนวดคลายกล้ามเนื้อ และแนะนำการบริหารร่างกาย โรงพยาบาลลานสัก มีการผลิตยาสมุนไพรเพื่อใช้ในโรงพยาบาล และบางส่วนได้กระจายให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเครือข่าย วัตถุดิบสมุนไพรบางส่วนได้มาจากชุมชนที่เป็นอินทรีย์ กระบวนการแปรรูป เริ่มตั้งแต่เก็บสมุนไพร คัดล้าง และอบแห้งไว้ใช้ในการปรุงยา ในการผลิตยา มีการควบคุมคุณภาพ ตั้งแต่การเก็บรักษา การชั่ง การผลิต จนถึงหน่วยบริการจ่ายยา ยาสมุนไพรที่ใช้ทดแทนยาแผนปัจจุบันได้ 100% ได้แก่ ยาแก้ไอ ยาธาตุอบเชย ยาทิงเจอ ยากลีเซอรีนเสลดพังพร ยาน้ำมันไพล และขี้ผึ้งไพล ยาทากระดูกไก่ดำ ถือว่าเป็น champion product ของโรงพยาบาล เนื่องจากมีฤทธิ์เย็น ลดอาการอักเสบ ปวด บวม แดง ร้อน ตามกล้ามเนื้อและข้อต่อ เห็นผลลัพธ์ที่เร็ว และมีกลิ่นหอม จนเป็นที่ยอมรับจากผู้รับบริการเป็นอย่างมาก การจ่ายยาสมุนไพรปรุงเฉพาะรายให้กับผู้ป่วย มีการซักประวัติ ตรวจร่างกาย วิเคราะห์ธาตุสมุฏฐาน จับชีพจรตรีธาตุ ตั้งกลไกการเกิดโรคตามหลักเวชกรรมไทย จากนั้นจึงตั้งตำรับยาปรุงเฉพาะราย โดยมีการจัดสั่งยาผ่านทางไลน์ไปยังส่วนห้องผลิตยา แพทย์แผนไทยประจำห้องผลิตยา ก็จะจัดยาให้ตามออเดอร์ และนำมาส่งให้กับผู้ป่วย หลังจากนั้น แพทย์แผนไทยจะมีการติดตามผลการรักษา และอาการไม่พึงประสงค์ต่อเนื่อง จนกว่าผู้ป่วยจะไม่ต้องรับประทานยาปรุงเฉพาะราย งานแพทย์แผนไทย สนับสนุนการปลูกสมุนไพรแบบอินทรีย์ โดยทำงานร่วมกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนที่เป็นมิตรกับสัตว์ป่าที่ห้วยขาแข้ง เพื่อเป็นแหล่งวัตถุดิบสมุนไพรชั้นดี ส่งให้กับโรงงาน และบางส่วนนำมาปรุงยาเพื่อใช้ในโรงพยาบาลลานสัก ซึ่งสอดคล้องกับที่จังหวัดอุทัยเป็น Herbal City
ค่ะก็ทางกลุ่มของเรานะคะก็คือจะเป็นเครือข่าย ชุมชนที่เป็นมิตรกับสัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะ ซึ่ง เครือข่ายของเราเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาช่วยทำงานในพื้นที่กับทางกลุ่มเกษตรกรของเรานะคะ ก็อย่างเช่นสปก.มูลนิธิสืบนะคะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นห้วยขาแข้งนะคะ แล้วก็ โครงการ UNDP นะคะ ที่เข้ามาช่วยส่งเสริมให้ทางกลุ่มของเราเนี่ยทำในเรื่องสมุนไพรนะคะ กลุ่มของเราเนี่ยก็มีสมาชิกในเครือข่ายประมาณ 30 คนนะคะ ในเครือข่าย แล้วก็การปลูกสมุนไพรของเราอะค่ะก็มีความหลากหลาย ก็จะมีอย่างเช่นขมิ้นอัญชันนะคะ ฟ้าทะลายโจรมะแว้ง กระเจี๊ยบแดงนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกหลายตัวนะคะ ซึ่งการปลูกสมุนไพรของกลุ่มเราเป็นการรับรองแปลงแบบมีส่วนร่วมนะคะ หรือระบบ PGS นั่นเองนะคะ แล้วก็ซึ่งการทำสมุนไพรของเราเนี่ยเราก็มีส่งขายกับหลายๆเครือข่ายนะคะ อย่างเช่นโรงพยาบาลสรรบุรีนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็มีการส่งขายให้กับโรงพยาบาลลานสักนะคะ แล้วก็จะมีพ่อค้าอื่นๆ อย่างเช่น อภัยภูเบศรนะคะ ทางกลุ่มเราก็มีการนำส่งสมุนไพรให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดออนไลน์นะคะ ที่ ในตาม Facebook ตามกลุ่มของผู้ซื้อขายสมุนไพรต่างๆนะคะ อันนี้เราก็มีการนำสมุนไพรที่เรามีเนี่ยไปเชื่อมโยงทำการขายกับเขาด้วยเช่นกันค่ะ
การแพทย์ทางเลือก ศาสตร์การแพทย์แผนจีนมีโครงการฝังเข็มฟรีให้กับผู้ป่วย 4 โรค และบริการในโรคอื่นๆด้วย หัตถการนอกจากการฝังเข็ม ยังมีการครอบแก้วและการรมยา ผลลัพธ์ที่ประทับใจคือ ผู้ป่วยที่ได้รับการฝังเข็มอย่างต่อเนื่องในโรคอัมพฤกษ์สามารถกลับมาเดินได้อีกครั้ง มีการบูรณาการร่วมกับทีมสหวิชาชีพ ในการส่งต่อผู้ป่วย ระหว่างแพทย์แผนปัจจุบัน พยาบาลวิชาชีพ แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน นักกายภาพบำบัด และนักจิตวิทยา ในการเข้าไปดูแลผู้ป่วย ทั้ง OPD และ IPD รวมถึงการเยี่ยมบ้านกลุ่มผู้ป่วย Intermediate Care และ Palliative Care
ก็สำหรับตัวดิฉันเองที่ดูแลเกี่ยวกับงาน IMC ในด้านของการเยี่ยมบ้านเนี่ย เราก็ได้ออกเยี่ยมบ้านกับทีมแพทย์แผนไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในทีม ร่วมกับกายภาพ ซึ่งเราถือว่าการที่มีแพทย์แผนไทยออกไปด้วยเนี่ยนะคะ ถือเป็นประโยชน์อย่างมากเลย เนื่องจากคนป่วยเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะได้รับการดูแลที่หลากหลาย ทั้งทางแพทย์ทางเลือก หรือแพทย์ปัจจุบันรวมถึงแพทย์แผนไทย ซึ่งถือเป็นประโยชน์กับคนไข้มากค่ะ
เนื่องจากระบบการทำงานที่ชัดเจน ทีมงานมีความพร้อม สหวิชาชีพยอมรับในศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก จึงส่งผลให้ทางหน่วยงาน ได้มีการเปิดรับเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพ แพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีน
สวัสดีครับ ผมผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานสัก นายแพทย์โชคราชันชัยเลิกสุขสันต์ครับ ในส่วนของการประกวดครั้งนี้นะครับ เกิดจากความต่อเนื่องมาตั้งแต่โรงพยาบาลลานสักกับจังหวัดอุทัยธานี ประกาศเป็น Herbal City เมืองสมุนไพรตั้งแต่ปี 2560 ครับ ในส่วนของปี 2560 เป็นต้นมาเนี่ย ทางโรงพยาบาลลานสัก รวมทั้งผมด้วยได้ไปเรียนแพทย์แผนจีนมาด้วย ก็เลยมีการพัฒนาในส่วน แพทย์ทางเลือกและแพทย์แผนไทยเนี่ย ตั้งแต่ปี 60 เป็นต้นมา แล้วก็ที่ผมนั่งสัมภาษณ์อยู่นี่นะครับ อยู่ที่ตึกแพทย์ทางเลือกครับ เป็นตึก 3 ชั้นนะครับ ในส่วนของปี 2562 ทางโรงพยาบาลลานสักได้เข้าประกวดต้นแบบแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก แล้วก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 มาครับ ในส่วนของปี 62 เป็นต้นมา ทางโรงพยาบาลลานสักได้มีการพัฒนา แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก โดยประกอบรายการต่างๆเนี่ยตามคำแนะนำของ ผู้ ที่มาประเมินแล้วก็ทางทีมของจังหวัดอุทัยธานี หลังจากนั้นเนี่ยเราได้มีการผลิต เป็นสมุนไพรได้หลายตัวนะครับ อย่างเช่นกระดูกไก่ดำ ยาแก้ไอลันสัก แล้วก็มี อบเชย ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นการใช้สมุนไพรแทนยาแผนปัจจุบัน และข้อดีของ จังหวัดอุทัยธานีเราก็คือว่า แพทย์ทั้งจังหวัดอุทัยธานีเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 8 โรงพยาบาลเนี่ย ได้สนใจในการใช้ศาสตร์ของแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก พร้อมใจกันในส่วนของการดำเนินการรักษาณจุดนี้ทำให้เกิดเศรษฐศาสตร์สุขภาพอันหนึ่งก็คือเรื่องความประหยัด ในการลดการใช้ยา ในการลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆทำให้สถานการณ์การเงินของ โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดทั้งอุทัยธานีดีขึ้น กอบกับตั้งแต่ปี 2560 ที่เป็นเมืองสมุนไพร Herbal City นะครับนำทีมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ในการดำเนินการนี้เลยทำให้โรงพยาบาลลานสักเนี่ยและสสจ.อุทัยธานีเนี่ยได้พัฒนาในเรื่องของแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกจนถึงบัดนี้ครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนี้จะมีในเรื่องของ ความก้าวหน้าและความต่อเนื่องในเรื่องของ การใช้ ศาสตร์ของแผนปัจจุบันแผนไทยและก็แผนจีนเนี่ยในการมาช่วย ซึ่งเราสามารถที่จะประกาศเป็นต้นแบบให้กับ ระดับโรงพยาบาลชุมชนเนี่ย ซึ่งเป็นต้นแบบของปี 2565 ได้เป็นถึงระดับประเทศได้ครับ